การนั่งสมาธิ เป็นกิจวัตรสำคัญสำหรับ พระภิกษุสงฆ์สามเณรแล้วก็ฆราวาสญาติโยมด้วย ในเย็นวันนี้ ก็จะเป็นอีกภาคเย็นวันหนึ่งที่เราทำ กิจวัตรสำคัญของสงฆ์ นั่นก็คือการสวดมนต์ ทำวัดเย็น เนื่องจากในช่วงเย็นนั้นเรามีเวลา ในการปฏิบัติพอสมควรจึงใช้เวลาตรงนี้ ในการกำหนดภาวนาไปด้วย เพราะฉะนั้นให้ ญาติโยมแล้วก็พระสงฆ์สามเณรเราตั้งใจปฏิบัติ อย่างจริงจัง ในทุกๆครั้งที่เราเจริญภาวนา ก็ต้องตั้งใจเพื่อที่จะให้ได้ผลจริง ได้อานิสงส์จากการประพฤติปฏิบัติจริงๆเสมือนหนึ่งกับว่าเราได้นั่ง ภาวนา เจริญศีลสมาธิปัญญาอยู่ต่อหน้าองค์พระปฏิมา ซึ่งเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทำให้เราปฏิบัติ อย่าง อุกฤษคือปฏิบัติอย่างจริงจัง ในขณะที่ภาวนาก็กำหนด ภาวนาตามความถนัดของแต่ละคนแต่ละท่าน การภาวนาเราก็ภาวนาให้มีความ สัมพันธ์กับจริตของเรา ถ้าเราพิจารณาให้ดีเราจะมองเห็นความประพฤติที่มีความเกี่ยวเนื่องกับจริตของเราโดยตรง เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีจริตที่ไม่เหมือนกัน อาจจะเหมือนกันบ้าง สองคน สามคน สี่คนในกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มีจำนวนไม่มาก แต่ก็ยังคงมีความแตกต่างกันอยู่ดี เช่นบางคนเป็นราคะจริตคือมีความรักสวยรักงาม ก็จะต้องภาวนาหรือเจริญกรรมฐาน ในส่วนของอานาปานสติเป็นเบื้องต้น หรือเจริญกายคตาสติก็คือพิจารณากายสังขารของเราก็ได้ หรือแม้กระทั่งการพิจารณาไปถึงมรณสติก็คือความตาย ก็สามารถที่จะกำจัดราคะจริตก็คือความรักสวยรักงามที่อยู่ในจิตในใจของบุคคลคนนั้นลงได้ จากที่กำจัดได้ครั้งละเล็กครั้งละน้อย ถ้าเราเพิ่มวิริยะคือความภาคเพียรเข้าไป ก็สามารถกำจัดได้โดยสิ้นเชิงเช่นเดียวกัน หรือบางคนเป็นคนโทสะจริต เป็นคนโมโหร้าย เป็นคนโกรธง่าย เป็นคนที่หงุดหงิดง่าย ซึ่งอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหร้ายนี้ เราจะมองออกก็ต่อเมื่อเราเห็นบุคคลคนนั้นมีอาการของโทสะขึ้นมาในขณะนั้น คือมันสังเกตได้ง่ายมาก เช่น กิริยาอาการจะออกมาทางหน้าตาอย่างชัดเจน คิ้วขมวด หน้าแดงหรือว่าตัวสั่นอย่างนี้เป็นต้น นี่เราสามารถสังเกตได้ง่าย ทีนี้เมื่อเราเห็นปฏิกิริยาของคนที่เขามีโทสะจริตแล้วก็มาเปรียบเทียบ ถ้าหากว่า วันใดวันหนึ่งโทสะจริตคือความโกรธนี้เกิดขึ้นแก่เรา เราจะมีปฏิกิริยาอาการอย่างไร และเมื่อเกิดขึ้นแล้วสามารถระงับได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นในการเจริญกรรมฐาน ถ้าคนที่มีโทสะจริตเป็นเจ้าเรือน เป็นคนหงุดหงิดโมโหร้ายง่าย ท่านก็ให้เจริญในส่วนของพรหมวิหารธรรม ทั้งสี่ข้อสี่ประการก็คือเจริญเมตตา เจริญกรุณามุทิตา แล้วก็เจริญอุเบกขาด้วย ในเบื้องต้นเราอาจจะฝึกเจริญในส่วนของเมตตากรุณาซะก่อน เพราะส่วนใหญ่ความโกรธมันเกิดขึ้นจากบุคคลสองฝ่าย คือตัวเรา กับบุคคลอื่น เราก็ฝึกที่ตัวเราให้เป็นคนที่มีกรุณา ก็คือเมตตาเขาสงสารเขา ปรารถนาจะให้เขาได้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนตรงนั้น ก็คือไม่ต้องการที่จะให้เขาโกรธ ต้องการที่จะให้เขามีจิตใจที่เยือกเย็นลงมา อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นจึงบอกว่าการปฏิบัติของเรา การประพฤติของเรานั้น ถ้าเราฝึกในกรรมฐาน ไม่ว่าจะเวลาไหน เวลาใดก็ตาม ก็ให้เราเลือกเจริญกรรมฐานให้มันตรงกับจริตของเรา เราจึงจะเจริญกรรมฐานไปได้ดี ถ้าเราเลือกไม่ตรงจริตของเราเนี่ย ต่อให้ปฏิบัติอย่างไรก็ตาม ใช้เวลานานขนาดไหนก็ตาม การปฏิบัติของเราจะไม่ประสบความสำเร็จเลย มันจะไม่ได้ประโยชน์จากการปฏิบัติ อานิสงส์ก็ไม่เกิด เราก็ทำไปทั้งอย่างนั้น คือมองไม่เห็นประโยชน์อันใดเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้มันถูกต้อง ตรงนี้ก็เป็นหลักการปฏิบัติให้มันตรงกับจริตของแต่ละคนแต่ละท่าน ซึ่งยกตัวอย่าง แค่สองจริตให้ ญาติโยมแล้วก็พระสงฆ์สามเณรได้ฟังนั่นก็คือในส่วนของราคะจริตกับโทสะจริต ในส่วนของจริตอื่นๆถ้าหากว่ามีเวลาก็จะสามารถอธิบายเพิ่มเติมให้พวกเราได้ฟังสืบไป ต่อไปก็จะ งดใช้เสียงให้ทุกๆท่านกำหนดภาวนาไปอีกสักระยะหนึ่งจนกว่าจะสมควรแก่เวลา ขอให้ทุกท่านตั้งใจ